เราจะให้ความร้อนเพื่อให้มัน แพร่ได้เร็วขึ้น อ่ะ ค่อยๆเลื่อนเข้าไป
โอ้
สังเกตนะการเคลื่อนที่ของด่างทับทิมเห็นไหมพอได้รับความร้อนเป็นไง
โห โอ้ เกิดฝ้าแค่นั้นแหละ
พอไปใกล้ๆอีกนิดนึงดิเลื่อน
นั่นไงลมมาดี
เห็นไหม มันจะเคลื่อนที่จากข้างล่างขึ้นข้างบน ไหลวนเป็นเส้น
สุดยอดไปเลย แบบนี้ไม่มีใครทำได้
เห็นชัดๆชัดๆไหลวนไหลวน
คนด้วยได้ไหมครู
มันดูตรงนี้ให้สวยๆก่อน ถ้าคนมันจะเร็วไปนักเรียนเห็นไหมเนี่ย เห็นเป็นเส้น เห็นไหมเนี่ย
ตอนนี้ผมเห็นแต่มันเคลื่อนที่ไปมา
จะเคลื่อนที่จากด่างทับทิมข้างล่างขึ้นไปข้างบน จากข้างบนลงข้างล่าง เพื่อให้มันแบบ แพร่จนทั่วเท่ากันทั้งบีกเกอร์ แล้วมันก็จะหยุดแพร่
ยังไม่หมด ยังมีอยู่นิดหนึ่ง ข้างใต้ดำๆมันคืออะไรเอ่ย
นั่นคือด่างทับทิม
โอ้ทำไมตอนแรกมันไม่มี
หมดยัง ใกล้หมดแล้ว
ยัง ไม่หมดมันยังเข้มอยู่เลย มันเข้มอยู่ติดเลย
คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากให้มันแบบเร็วขึ้น เราก็ใช้การเพิ่มความดันโดยการคน
คน อันนี้คนได้ไหม
อันนั้นคนก็ได้ไม่เป็นไร เนี่ยมันก็จะเร็วขึ้น เห็นไหม กระจายตัวได้เร็วขึ้น แพร่ได้เร็วขึ้น การคนคือเพิ่มความดัน เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดการแพร่เร็วขึ้น การให้ความร้อน ทำให้การแพร่เร็วขึ้น ความหนืดของตัวกลาง หนืดน้อยๆเข้มข้นน้อยๆ
อุ้ยร้อน
แพร่เร็วขึ้น อนุภาคเล็กๆ แพร่เร็ว ใช่ไหม ครูก็คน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 เพิ่มความดัน ด่างทับทิมก็เคลื่อน จนกระทั่งสีชมพูกระจายทั่วทั้งบีเกอร์ โอเคครับ ประมาณนี้
โอ้ยร้อน
พอแล้วเนาะ
ครับ